วันพรุ่งนี้นะครับที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็จะมีการพิจารณาร่างกฎหมายสำคัญก็คือร่างพรบเงินกู้2ล้านล้านบาทนะครับซึ่งวันนี้ทางรองประธานสภาคุณเจริญจันทร์โกมลนะครับก็เรียก
ครับ
ตัวแทนของวิปทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านมาหารือกันนะครับ โดยกำหนดกรอบการประชุมเอาไว้2วันคือ28และ29มีนาคมนะครับตั้งแต่ 9:30 น.ไปถึง 4 ทุ่ม ฝ่ายค้านเนี่ยได้เวลาอภิปรายทั้งหมด16ชั่วโมงรัฐบาลได้เวลาอภิปราย14ชั่วโมงนะครับ อันนี้ยังไม่นับรวมเวลาที่จะมีการประท้วงนะฮะซึ่งหากการอภิปรายเสร็จเมื่อไหร่ก็ลงมติเมื่อนั้น ดูแล้วก็อาจจะเลยช่วงเที่ยงคืนของวันที่29อันนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดตลอดการประชุม แล้วก็ที่ประชุมยังเห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ36คน แบ่งเป็นรัฐบาล9พรรคเพื่อไทย14ประชาธิปัตย์9ภูมิใจไทย2ชาติไทยพัฒนา1และชาติพัฒนารวมทั้งพรรคพลังชนได้สัดส่วนร่วมกัน1คนนะครับแต่ว่ายังไม่ได้กำหนดระยะเวลาในการแปรยตินะครับ ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่า ในการประชุมเนี่ยมันมีการไปอภิปรายพาดพิงถึงเรื่องของโครงการเงินกู้ไทยเข้มแข็งสมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์เนี่ย ทางที่ประชุมจะว่ายังไงคุณเจริญบอกหารือกับคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์แล้วว่าจะให้ปฏิบัติตามข้อบังคับให้อภิปรายอยู่ในกรอบ อภิปรายเรื่องใดก็ให้อยู่ในเรื่องนั้นอย่าไปพูดถึงเรื่องอื่นนะฮะเพราะมันอาจจะมีสสของเพื่อไทยบางคนเนี่ยเหมือนกับจะย้อนเกร็ดประชาธิปัตย์ว่าแล้วทำไมทีประชาธิปัตย์
อืม
ทำโครงการไทยเข้มแข็งเนี่ย800,000 ล้านเนี่ยยังทำได้อะไรทำนองนี้ ก็อาจจะต้องให้อยู่ในกรอบไม่ออกนอกกรอบนะครับว่าตอนนี้เนี่ยจะมีการอภิปราย2ล้านล้านไม่ใช่800,000 ล้านนะฮะ
อืม
เนี่ยฮะ แล้วก็ทางประชาธิปัตย์เองวันนี้เขาก็บอกนะครับว่าเขา เตรียมเจาะเอาไว้3เรื่องหลักๆนะฮะก็คือ กลุ่มแรกเนี่ยภาคการเงินภาระหนี้สิน
ครับ
คุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีสสกรุงเทพพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าใน3กลุ่มที่จะมีการ อภิปรายเจาะถึงก็คือภาคการเงินและภาระหนี้สินนะครับจะฉายภาพรายละเอียดการดำเนินการตามแผนงานในภาพรวมทั้งหมดการใช้เงินลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ซึ่งจะสร้างภาระหนี้ผูกพันให้กับประเทศแล้วก็จะมีข้อเสนอแนะให้กับรัฐบาลนะครับในกลุ่มนี้ให้คุณอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคเป็นผู้เปิดอภิปรายก่อนนะครับกลุ่มที่2เนี่ยจะลงลึกในรายละเอียดของแต่ละโครงการเช่นรถไฟความเร็วสูงโครงการก่อสร้างท่าเรือปากบาลาที่สตูลว่ามีความคุ้มค่าในการลงทุนหรือไม่ก็จะให้สสในพื้นที่ ที่โครงการนั้นจะดำเนินการเนี่ยเป็นผู้อภิปรายนะฮะแล้วก็กลุ่มที่3นะครับอภิปรายในเรื่องความโปร่งใสของโครงการการใช้จ่ายงบประมาณและการทุจริตคอร์รัปชันนะฮะ ตรงนี้ก็จะมี ทาง คุณอภิสิทธิ์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับวิปฝ่ายค้านเนี่ยเป็นผู้ดูแลทั้งหมดว่าใครอาจจะอภิปรายในเวลาใดของประชาธิปัตย์เนี่ยเขาเตรียมเอาไว้ประมาณ70คนนะ
60 คนฮะพรรคประชาธิปัตย์
60 คนเนี่ย
ฮะแล้ว
ครับ
ก็คือภูมิใจไทยอีก10 คน
ครับ
นะครับซึ่งก็มีข่าวคราวมานะครับจากทางภูมิใจไทยนะครับคล้ายๆกับจะ เหมือนกับจะเหมือนกับออกแนวไม่ค้านนะครับ
อ้าว
พรบกู้เงินนี้นะฮะแต่ก็มีชื่อที่จะอภิปรายอยู่ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามแต่พรุ่งนี้ท่านผู้ชมติดตามดูนะฮะทางช่อง 11 จะมีการถ่ายทอดสดทั้ง 2 วันตั้งแต่ 9:30 น.เป็นต้นไปนะครับ
ครับ
ซึ่งก็น่าสนใจมากก็ต้องใช้เวลา ตั้งใจดูนิดหนึ่งนะเพราะว่าก็จะเริ่มด้วยทาง
ครับ
ฝ่ายรัฐบาลนะฮะก็จะให้ คุณกิติรัตน์เป็นคนที่กล่าวเปิดนะฮะเพราะว่าคุณกิติรัตน์นั้นก็ถือว่าเป็นผู้ที่ นำเสนอนะครับร่างพรบนี้ ก็จะเป็นผู้ที่เปิดนะฮะ แล้วก็ทางฝ่ายรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
อืม
ก็เตรียมสสเอาไว้นะครับที่จะคอยสนับสนุนคนอภิปรายแล้วก็แบ่งตามหัวข้อนะครับสสของพรรคเพื่อไทยนั้นก็จะแบ่งกันดูตาม4หัวข้อเลยสสกลุ่มนี้คอยดูในหัวข้อความจำเป็นที่ต้องมีร่างพรบนี้สสอีกกลุ่มหนึ่งดูการยืนยันว่าร่างกฎหมายฉบับนี้ไม่ขัดต่อกฎหมายสสกลุ่มที่3ดูภาระหนี้สินจากการกู้เงินสสกลุ่มที่4ก็ดูผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจากการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็เห็นบอกว่ายังมีอีกชุดหนึ่งเอาไว้คอยตอบโต้ฝ่ายค้านโดยเฉพาะถ้ามีการอภิปรายนอกกรอบหรือว่าพาดพิงไปถึงบุคคลอื่น
ครับ
อืมอืม
นี่นะฮะก็จะเป็นการกู้เงินที่มากที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยนะครับอย่างที่คุณจุรินทร์บอกครับว่าการกู้เงินครั้งนี้2ล้านล้านนั้นจะกินระยะเวลาไป50 ปีนะครับถ้าดูรัฐบาลแล้วก็จะ เป็นภาระที่ส่งมอบต่อไปถึงอีก12รัฐบาลข้างหน้า
อืม
รัฐบาล12ชุด
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้ารวมดอกเบี้ยแล้วก็จะประมาณ 5.16 ล้านล้าน
อืม
5.16 ล้านล้านกับร่างพรบ19 มาตรานะฮะ63 บรรทัด32 หน้า พรุ่งนี้ก็ต้องค่อยๆดูกันไปนะฮะ
ครับ นี่จับตาดูนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์นะฮะเพราะคุณจุรินทร์เนี่ยบอกนะครับว่า
ครับ
ขอเรียกร้องให้คุณยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลชี้แจงการกู้เงินนี้ด้วยตัวเอง ไม่อยากให้ชี้แจงแบบอ่านเอกสารแล้วไม่มาปรากฏ อีกนะฮะว่านายกควรตอบได้ทุกประเด็นนะครับผมคิดว่าการอภิปรายเรื่องนี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่านายกให้ความสำคัญกับการทำงานในสภามากน้อยแค่ไหนเพราะถ้าให้เปรียบว่าสอบได้หรือสอบตกในงานสภาคุณจุรินทร์บอกผมคิดว่านายกสอบตก ตอนมารับตำแหน่งนายกบอกจะทำคะแนนสอบได้ทุกวิชาแต่วิชาสภาสอบตกแน่นะครับ มีความเห็นจากสวแล้วก็นักวิชาการคุณคำนูนสิทธิสมานเนี่ย บอกว่าผมเนี่ยเห็นด้วยกับโครงการลงทุนที่รัฐบาลเตรียมที่จะดำเนินการแต่ไม่เห็นด้วยที่รัฐบาลจะใช้วิธีกู้เงินซึ่งอาจจะขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา
อืม
169 และเห็นว่าการใช้จ่ายเงินผ่านกฎหมายนี้เป็นการพลิกโฉมการใช้เงินภาครัฐ ซึ่งจะไม่ผ่านกระบวนการพิจารณาของฝ่ายนิติบัญญัติมั่นใจว่าร่างกฎหมายนี้จะขัดต่อรัฐธรรมนูญหมวด 8 มาตรา 166 ถึง 170 ต้องพบกันที่ศาลรัฐธรรมนูญแน่นะฮะตอนนี้กำลังร่ารายชื่อสวให้ครบ 65 คนเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการตีความนะครับแล้วคุณคำนูญก็ยังบอกนะครับว่า จนถึงตอนนี้ผมยังไม่เห็นเลยว่ารัฐบาลมีความพยายามแล้วในการที่จะใช้จ่ายเงินลงทุนผ่านระบบงบประมาณประจำปีปกติซึ่งเป็นเรื่องที่สามารถจะทำได้นะฮะสามารถทำได้เพราะรัฐบาลมีเสียง สนับสนุนในการดำเนินโครงการอยู่แล้วและถ้าหากว่าจะพิจารณางบลงทุนในแต่ละปีที่รัฐบาลบอกว่าจะใช้ประมาณ 4 แสนล้านบาทต่อปีเมื่อบวกกับงบประมาณเพื่อการลงทุนในระบบงบประมาณตามปกติอีก 3 แสนล้านบาท ก็เท่ากับว่ารัฐบาลชุดนี้จะมีเม็ดเงินใช้จ่ายถึง 7 แสนล้านบาทต่อปี
อืม
ในระยะเวลา 7 ปีข้างหน้า
อืม
ที่ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองของการใช้จ่ายเงินนะฮะ
ครับ
นี่คุณคำนูนบอกนะครับ คุณสมชัยจิตสุชนจาก TDRI ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องที่ก่อนหน้านี้คนในซีกของรัฐบาลเองพยายามที่จะบอกว่าคือถ้าใช้ระบบงบประมาณปกติเนี่ยมันทำได้ไม่ต่อเนื่อง
อืม
แต่ถ้าคุณใช้พรบกู้เงินเนี่ยมันต่อเนื่องเลย
ครับ
อาจารย์สมชัยนี่บอกนะครับว่าความต่อเนื่องของการลงทุนมันเป็นเรื่องที่ดีซึ่งจะดีต่อนักลงทุนเขาสามารถวางแผนการลงทุนได้แต่คำถามก็คือว่า ถ้าเป็นการใช้จ่ายผ่านระบบงบประมาณปกติจะสามารถทำได้ต่อเนื่องเช่นเดียวกันหรือไม่
ครับ
อืม
ซึ่งเท่าที่พิจารณาบางโครงการในแผนการลงทุนเนี่ยพบว่าสามารถทำการลงทุนต่อเนื่องได้
อืม
ฉะนั้นมันก็สะท้อนให้เห็นว่าการใช้จ่ายผ่านงบประมาณปกติสามารถทำให้ลงทุนต่อเนื่องได้
เออ
นี่และที่รัฐบาลประเมินว่า โครงการนี้นะครับไม่น่าจะเกินกรอบ ความยั่งยืนการคลังที่ 50% ต่อ GDP แต่ TDRI เนี่ยเขาประเมินว่าถึง 60% แน่
ครับ
นะฮะเรื่องหนี้สาธารณะ
อื
นะ
ม
60% แน่
อืม
นี่ที่วันนี้ที่เขาไปเสนอมุมมองกันนะครับก็คือเขามีการจัดงานเสวนาขึ้นมานะฮะงานเสวนาเรื่องมุมมองวุฒิสภาต่อร่างพรบเงินกู้2ล้านล้านบาทนะครับ
ครับ
คือนอกจาก บรรดาสวไปออกความเห็นแล้วเนี่ยวันนี้มีปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยไปอยู่ในงานนี้ด้วยนะ
ครับ
อ๋อ
ไปติดตามจากรายงานของผู้สื่อข่าวนะครับคุณฐานิตานะครับ
ครับเชิญครับ
ประเด็นนี้เนี่ยเราจะตอบโจทย์กับท่านว่าการลงทุนครั้งนี้เนี่ยได้คำนวณถึงในเรื่องของภาระหนี้ทุกประการที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นภาพในเรื่องของภาพหนี้สาธารณะเนี่ยก็ยืนยันด้วยกระทรวงคลังอีกทีหนึ่งว่าได้คำนวณไปเรื่องกันมันจะไม่เกินหนี้สาธารณะเกิน 50% นะครับ
ความพยายามของรัฐบาลที่ออกเดินสายชี้แจงกันทุกวันถึงหลักการและความจำเป็นในการออกร่างพระราชบัญญัติ
ของกฎหมาย
ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน2 ล้านล้านบาทเพื่อใช้ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศด้วยคำยืนยันซึ่งแทนคำมั่นสัญญาจากรัฐบาลชุดนี้ว่า
ความตั้งใจก็คือว่าโครงการนี้
จากนี้ไปอีก7 ปีคนไทยจะเห็นการเติบโตของประเทศอย่างยั่งยืนโดยที่ไม่ทำให้หนี้สาธารณะของไทยเกินเพดานที่กำหนดอย่างแน่นอน แม้หลายฝ่ายจะเห็นดีเห็นงามกับโครงการพัฒนาดังกล่าวเพราะต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในระบบขนส่งของไทยแต่รัฐบาลยังหนีไม่พ้นที่ต้องทำหน้าที่ตอบคำถามกับสังคมให้ได้ว่ามีความจำเป็นจริงหรือที่ต้องออกพระราชบัญญัติกู้เงิน2ล้านล้านบาทหรือแท้จริงแล้วมีแนวทางอื่นที่เหมาะสมกว่านี้
ทำไมโครงการที่ดีเลิศเช่นนี้เนี่ย มันมีเหตุขัดข้องอย่างไรที่ไม่สามารถจะใช้งบประมาณในระบบได้ และรัฐบาลได้พยายามอย่างถึงที่สุดแล้วหรือยังที่จะ ใช้งบประมาณในระบบ ถ้ายังผมอยากให้กลับไปทำครับ
สุดท้ายแล้วนะคะสิ่งที่สังคมกำลังตั้งข้อสงสัยถึงความจำเป็นในการออกร่างพระราชบัญญัติกู้เงิน2ล้านล้านบาทจะสามารถคลี่คลายได้หรือไม่นั้นจะต้องมาจับตาดูกันนะคะว่าในวันที่ 28 และวันที่ 29 มีนาคมนี้รัฐบาลจะสามารถชี้แจงรายละเอียดให้เข้าใจได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ